เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ
แมน
ว่าจะได้เขามาอยู่ในองค์กร
ที่ดีบอก
สาวน้อยแม่ครับ
อันเออถามก่อนอันอันอย่างคือคือนี่อยากมาอยู่สาวน้อยถ้าถามดีเหรอ
ถามจากใจ
มึงทำอีกอย่างอ่ะเออมึงถามจากใจจริง
ผมเอาเอาผมจากใจจริงนะ
เออ
จริงเลยคืออยากดังคือเขาแท้เอาผมบอกเลยซะ
ที่นี่เนี่ย
อยากดังคือเขาแท้อยากมีชื่อ
อยากให้คนรู้จัก
อยากให้คนรู้จัก ผมเลยตัดสินใจส่งงานมาผมเลยสมัครเขามามือวันที่สิบเก้าวันผมเลยมาออดิชั่นครับ
เอา
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องเงาะน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ จากคำเว้าของเพิ่นเนาะที่เขามาสู่วงสาวน้อยเป็นหยังจังเขามาในวงสาวน้อย เพราะว่าอยากดังคือคนอื่นเขาเนาะพี่น้องเอ้ยน้องเงาะน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เนาะกะเห็นบ่คะได้เป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงของบอสโจเพิ่นก็คือฮักผู้สาวข้าวแม่เนาะมีนางเอกเป็นเอมมี่เนาะค่ะเอมมี่แม็กซิมเห็นบ่โอ้สายตาการแสดงป๊าดโถเนาะบ่เว้าถึงน้องบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะค่ะจากบทสัมภาษณ์ของบ่าวตุ้ยเพิ่นถามน้องมื้อแรกที่เพิ่นหอบข้าวหอบของมาหน้าโดมแม่นบ่คะพ่อแม่มาส่งเป็นลูกชายคนเดียว จากหนุ่มร้อยเอ็ดอำเภอจตุรพักษ์พิมานเนาะค่ะ มาตามความฝันของเจ้าของ อายุเพียง สิบเจ็ด ปี มาสมัครมาออดิชั่นมาฮ้องเพลงเนาะค่ะ แต่บอสโจเพิ่นก็รับสมัครมาเป็นหยังเกาะมาเป็นตลกน้อย ตั้งชื่อให้ว่าเป็นเงาะน้อยเพชรบ้านแพง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ เป็นหนุ่มน้อยนะคะ อ่า คือเงาะเนาะเฮ็ดผมหยองๆยิกๆฟูๆ
ที่ใหญ่คนจากการถามเดียว
กล้าแสดงออก
เป็นหยังคือต้องเป็นสาวน้อย
ได้รับมอบหมายให้ปลูกทุเรียนแม่นบ่คะ <laughs> เดี๋ยวเห็น
ความจริงนะครับ
เออบอกเลย
รับมอบหมายจากซอนุชให้ปลูกทุเรียนก็รอเบิ่งเด้อว่าเงาะน้อยตัวนี้ปลูกทุเรียนเป็น
ผมเบิ่งผมติดตามมาตลอดเพิ่นดีเพิ่น
อ่าสิได้ผลผลิตได้บ่เนาะค่ะเนาะ
จังได
เอาเด้อให้กำลังใจเงาะน้อย
บ่มีคำสิเว้าเลย
เอาที่ว่าประดันว่าเคยเจอเคย
มื้อนี้ บ่เว้าถึงน้องบ่ได้เด้ค่ะ
เคยหาคิดว่าบอกความรู้สึก
เห็นเพิ่นมาแสดง เอ็ม วี
ความรู้สึกที่เขาเบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์
ในเพลง บทที่เพิ่นได้รับโอเป็นพระเอก
ตอนตอนน้อยมันก็รู้แล้วว่าเราคือ
ป๊าดโธ่โอกาสและวาสนาของน้องมาถึงเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะคุณครูแมวเหมียวได้เว้าไว้แล้วเนาะว่าน้องได้ใส่ชุดลายพรางตัวน่ะนะคะ จากของพี่เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะพี่อังเปาบอกค่ะหรือของผู้ใดที่ให้น้องมานะได้ใส่ซึ่งมานะได้ใส่ชุดลายพรางตัวนั้นแล้วมานะกระโด่งกระดังแล้วเนาะค่ะ และยังคิดต่ออยู่ว่าชุดตัวนี้เงาะน้อยได้มาใส่อีกเงาะน้อยก็ต้องโด่งต้องดัง ซึ่งมันมาถึงให้โอกาสน้องได้แสดงเป็นพระเอก เอ็ม วี เพราะฉะนั้นเชื่อเลยว่าน้องเงาะน้อยคนนี้สิโด่งสิดังคือกันกับพี่มานะที่ได้ใส่ชุดนี้ได้ค่ะ พี่น้องเอ้ยรอลิ้นรอลุ้นเนาะรอเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแบบนั้นบ่คุณครูเชื่อว่าแบบนั้นได้บ่เว้าถึงบ่ได้เพราะว่าเด็กน้อยคนหนึ่งที่มาตามหาความฝันของเจ้าของนะคะ เอาพ่อพ่อแม่แม่ก็ให้กำลังใจน้องไปนำกันเด้อแสดงในถึงบทบาทกะถาเบิงถาชม เอ็ม วี ถาเชียร์ถาแช่นำกันเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเด็กน้อยคนนี้เนาะค่ะอายุเพียงสิบเจ็ดปีนะคะใกล้เคียงกันกับอ่าอ่าหยังก็น้องมานะอายุเท่ากันกับน้องอุ้งอิงเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้มีแต่เด็กน้อยวัยรุ่นผู้บ่าวผู้สาวซ้ำหน่อยเนาะค่ะในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามชื่อวงของเพิ่นเฮาก็ติดตามผลงานช่วงนี้ก็โอมีการถ่ายทำ เอ็ม วี มีการเข้าห้องอัดอยู่ตลอดตลอดเฮาก็รอลุ้นว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยจะเป็นแบบใดนะคะก็ได้รับหยังก็โอกาสดีๆหลายๆคนที่แรกก็ลุ้นอยู่เนาะค่ะว่าผู้ใดสิมาเป็นพระเอกแน่บอดสุดท้ายแล้วก็ฮู้จักแล้วว่าคือเงาะน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานี่เองเอารอเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้กำลังใจจ้า
เป็นยังไงล่ะคิดว่าคิดว่า
สิตั้งใจเอานะครับ
อืมไอ้นี่แหละมัน
มาฮอดปานนี้ครับ
ความคิดดี ตั้งใจ
แม่น
ทุกอย่างเพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตัว
เพิ่นให้เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ
เบิ่งไป แม่น
ว่าจะได้เขามาอยู่ในองค์กร
อีหลีบ่
สาวน้อยแม่ครับ
อันเออถามก่อนอันอันหยังคือคือนี่อยากมาอยู่สาวน้อยถ้าถามดีเหรอ
ถามจากใจครับ
มึงทำอีหยังอ่ะเออมึงถามจากใจจริง
ผมเอาเอาผมจากใจจริงแล้ว
เออ
เป็นยังไงคืออยากดังคือเขาแท้ เอาผมบอกเลยซะ
อีหลีเนี่ย
แม่ครับ
ส่ง
อยากดังคือเขาแท้อยากมีชื่อเสียง
สามองค์
อยากให้คนรู้จัก
อยากให้คนรู้จัก ผมเลยตัดสินใจ ส่งงานมาผมเลยสมัครเข้ามา
ส่งโปรโตเฟอร์ อ่าครับ
มือวันที่สิบเก้าวันผมเลยมาออดิชั่นครับ
สาวน้อย
เอาถามเป็นหยังคือต้องเป็นสาวน้อยพี่ใหญ่คนรู้จักอาถามเดียว
เป็นหยังก็ต้องเป็นสาวน้อย
เออ
เอาผมบอก
ปีเตอร์เซนไหม
อันความจริงเลยเนาะ
มีคนมีงานอยู่
เออบอกเลย
ผมเกหาวเนี่ย
อีพ่อโจเพิ่นก็ดี
ครับ
ผมเบิ่งผมติดตามมาตลอดเพิ่นดีเพิ่นจังไดล่ะบ่มีคำสิเว้าเลย
เอาคือว่าประดันบ่เคยเจอคนเคยจะหาคิดว่าบอกความรู้สึก
ความรู้สึกครับความรู้สึกที่เขาเบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์ไหม
ซับน้องๆก็ลูกๆเลยว่าเราคือ